ครับสวัสดีครับผมชัยไข่ตันนะครับวันนี้จะมาดูเกล็ดไก่จากเพื่อนในเฟซส่งมาให้ดูนะครับ เพื่อนท่านนี้ส่งมานานแล้วครับไม่ค่อยมีเวลาจะดูให้นะครับวันนี้ มาดูให้นะครับ ก็เกล็ดแข้งก็เป็นเกล็ด สองแถวจระเข้ขบฟันนะฮะเห็นไหมฮะสลับฟันปลา แล้วก็มีกำไลคาดนะฮะ สังเกตนะฮะดูบัวบานใต้เข่านี้บัวบานนะครับนี่ ครับบัวบานนะฮะที่อยู่ใต้เข่าเม็ดหนึ่งแล้วก็มีจุดเกล็ดล้อมรอบอันนี้บัวบานนะครับเห็นไหมฮะล้อมรอบนี่บัวบาน นะครับอันนี้ตีชักตีหักตีดิ้นเลยนะฮะถ้ามีตัวใดมีตรงนี้นะครับ แล้วก็มาจระเข้ขบฟันสลับฟันปลา แล้วก็มาเกล็ดขั้นอันนี้เห็นไหมฮะเกล็ดผ่าหมาก เห็นไหม ที่ผ่าลงมานี่ฮะเกล็ดผ่าหมาก นะผ่าหมากหรือหักด้ามเคียวก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เป็นสลับฟันปลานี่มาแปลกกว่าเขาอันนี้ผ่าหมาก นะครับเป็นไก่ที่ว่าตีหักตีไม่ฟื้นเลยฮะตีสุดนะฮะตีไก่อยู่ดีแล้วก็มีกำไลคาดนะครับ อันนี้ก็ กำไลคาดตรง ถ้าต่ำมาทางหน้าเดือยจะดีมากนะฮะตรงนี้ก็มีฤทธิ์สงก็ตรงว่า ตีหักตีชักตีดิ้นนะครับ จระเข้ขบฟัน นะครับลงมาเรื่อยๆนะฮะถึงข้างล่าง นะครับ ก็ดูต่อไปนะครับ แล้วก็ นิ้วยังไม่ชัดเจนฮะเล็บยังไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเอา ดูแข้งนี้ครับดูแข้งนี้ ครับแข้งนี้ก็เป็นจระเข้ขบฟันใช่ไหม นะครับ จระเข้ขบฟัน นะครับแล้วก็มีผ่าหมากด้วยนี่หักด้ามเคี้ยวเนี่ยเหมือนกันสองข้างเลย ไก่ตัวนี้ไม่ธรรมดาไปแล้วนะครับ นะ ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะครับ สลับฟันปลาจระเข้ขบฟัน นะครับเป็นไก่ที่ตีคมมากนะ เป็นไก่ลำคมมากนะครับฝังแข้งดี นะครับ ครับดูไปนะครับ เส้นสร้อยสังวานสามเส้นเห็นไหมฮะ เส้นตรงนี้ฮะ ดูตามลูกศรนะครับดูตามลูกศรนี้ นะครับดูตามลูกศรนะครับ อันนี้สร้อยสังวานนะ สร้อยสังวานนะครับ เม็ดข้างแข้งนะฮะสร้อยสังวานสามแถว นะครับสามแถวนะครับ สามแถวลงมาไม่ตลอดมาตอนหลังเป็นสองแถวนะครับ ถ้าสามแถวในตำราบอกว่าเป็นไก่ที่ว่ารักศักดิ์ศรีรักเดิมพัน นะครับไม่แพ้ไก่ง่าย ถ้าเป็นสองแถว นะก็เป็นไก่สกุลเช่นกันนะครับ ตีไก่ดีนะ สู้ไก่ดี นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นเจ็ด เดี๋ยวลงดูนี้ บัวหลังนะฮะ บัวหลัง ดิ่งลงมาข้างล่างนะครับ ดิ่งลงมาข้างล่าง ถึงก้อย นะครับ แล้วก็มี ลูกน้ำ ดิ่งตามนะฮะ นะครับ ลูกน้ำดิ่งตาม ถ้าลูกน้ำตรงนี้ ติดกับสร้อยสังวาลลงมานี่ลูกน้ำนะฮะลูกน้ำ นะฮะตัวใดที่ว่าไต่ลงมาตลอดจะดีมากเลยนะฮะ ตัวอันนี้แค่นี้นะครับ สุดแค่นี้ ตัวไหนที่ว่าเป็นเม็ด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 ลูกน้ำนี่ ไล่ลงมาไล่ลงมาเป็นเม็ดนูนๆนี่เป็นไก่ที่ว่าแพ้ไก่ยาก นะครับ ดูสังเกตนะครับ เดี๋ยวดูต่อไป ครับ อันนี้ เม็ดข้าวโพดนะฮะไก่ที่มีเม็ดข้าวโพดเต่งนูนนะครับ อันนี้1อัน1อัน2อัน3อัน4 5นะครับ ก็เป็นไก่ที่ว่า อันแรกเป็นต่อนะครับ เม็ดใหญ่นี่หมายถึงว่า เป็นต่อหรือเสมอ แล้วมาตรงนี้ อัน2นะครับ จะแผ่วลง พออัน3ก็จะดีขึ้นพออัน4เห็นไหมเม็ดจะใหญ่ขึ้น อัน4จะแรงขึ้น อันนี้จะเป็นต่อขาดเลยฮะนี่ต่อขาดนะต่อขาดเลยนะครับ แล้วก็มี จากเพชรเม็ด ล้อมเดือยนะฮะจากเพชรล้อมเดือยไก่จะใช้ต่อนะครับ ถ้ามีเม็ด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 ล้อมรอบเดือยนะ ครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าเกล็ดพวงมาลัย นะครับ หรือเกล็ดจากเพชรล้อมเดือยก็ได้นะครับ เป็นไก่ที่ว่าใช้ต่อถนัดมากนะครับ ครับก้อยก็มีแตกนะฮะมีแตกอันเดียวนะครับนะแตกก็ถือว่าเลือดลมดีฮะมีหัก นะดูต่อไปนะครับ ครับ เป็นไก่ที่มี จากเพชรหมายถึงว่าเกล็ดรอบเดือยนี่จะใช้ตอนะครับ เม็ดเล็กๆหรือเกล็ดพวงมาลัยก็ได้นะฮะที่ว่าล้อมรอบเดือย นะครับล้อมรอบเดือยจะเป็นไก่ที่ว่าใช้ตอจัดนะครับ แล้วตัวนี้เป็นเกล็ดเดิมพัน เกล็ดเดิมพัน มาถึงแค่เดือยเท่านั้นนะครับไม่ขึ้นต่อนะครับไก่ตัวนี้วาสนาก็ตีได้แค่1ไฟ2ไฟนะฮะเดิมพันได้2ไฟนะครับถ้าจะตีไฟที่3ต้องมาแก้เคสนะครับก็ ตีแล้วก็จับแพ้แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้นะครับ กับบัวหลังชัดเจนบัวใหญ่มากเลยแผ่นเรียงลงมาถึงข้างล่าง แล้วก็เส้นร่องน้ำลึกลงไปนะฮะจิตใจดี นะครับเป็นไก่ที่มีจิตใจดีนะครับสู้ไม่ถอย ครับเห็นไหมฮะเป็นเม็ดข้าวโพดนะฮะเป็นไก่ใช้ลำฮะลำตัวนี้ลำตีแรงมากพร้อมกับจากเพชรล้อมเดือย ฮะล้อมนะฮะล้อมรอบนะครับเป็นไก่ใช้ตอนะครับไก่ตัวนี้ แรงตอด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ครับส่งมาหลายภาพเลยนะเพื่อนจากทางบ้านนะครับ ก็ถือว่าดีนะฮะบัวหลังยาวสุดลงมาถึงก้อยนี่ นะเป็นเรื่องเหล่ากอใช้ได้เลยนะฮะเหล่ากอได้ถ้าเป็นถ้าบัวขาดถึงไม่ถึงไม่ผ่านเดือย มีขนาดแค่นี้จะเป็นบัวตื้นชักหัวหนีนะครับ อันตรายนะฮะถ้าบัวตื้นเนี่ยอันตรายมากเลยถ้าบัวนี่ต้องลงมานะลงมาข้างล่างสุดนี้ นะครับจะดีมากนะจิตใจดีแล้วก็สร้อยสังวาลนี่ต้องเป็น เม็ดเต่งนูน นะสีแดงอมชมพูหมายถึงเลือดลมภายในตัวไก่ดีมากนะครับ มาดูโง่เฮงตัวนี้นะครับ ปากสีขา ตาจะออกไปทางออกสีขนนะเป็นทองทองนะครับ ปากสีขาตาสีขนนะครับ หงอนตั้ง นะครับหงอนตั้งปลายหงอนเลยตาดำก็สามารถคุ้มตาได้นะครับ หน้าหงอนบางกลางหงอนสูงนะครับเป็นไก่คมแข้งคม นะไก่ไอคิวนะครับแข้งคมมากเลย ดูภาพชัดๆอีกนะครับ ภาพชัดๆนะครับ ตาเป็นรูปตัววีนะฮะ กับ หัวคิ้วนูนนะครับใช้ได้นะครับหัวคิ้วนูนนะครับ หัวคิ้วนูนตาใส นะ ตานี่ใสมากเลย นะครับ หงอนนี่ฮะหงอนดีมากเลยนะครับ ครับอันนี้เกล็ดเดิมนะครับเกล็ดที่ส่งมาที่ดูแต่แรกนะครับ มี เสือซ่อนเล็บอยู่ข้างในนะเห็นไหมฮะที่เล็กๆเราต้องมองดีๆนะมันซ่อนอยู่ข้างในถ้าจับงอขาพับขานี่จะเห็นนะซ่อนอยู่นะ เห็นเหลื่อมล้ำอยู่ข้างในลึกๆนะฮะเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับ ครับเวลายืนพื้นสังเกตเล็บนะฮะ สังเกตเล็บนี่จิกดินนะดีมากนะยืนพื้นดีนะไก่ประเภทนี้นะฮะยืนพื้นดีมากเลย ครับก็มีเกล็ดจระเข้ขบฟันนะฮะแล้วก็มีกำไล ข้างล่างเดือยนะฮะการันตีเลยตัวนี้ใช้เดือยนะครับ ครับดูตามไปเรื่อยๆนะครับ โงเ่เฮงไก่นี่ดูง่ายๆนะครับ หน้าหงอนบางกลางหงอนสูงนะครับ สร้อยปกบ่าระยะปกก้นนะครับ สีปีกสีเดียวกันนะครับสีเดียวกันนะครับ เข้าตำรับตำรานะครับ ครับก็ ภาพจากเพื่อนที่ส่งมาจาก ในเฟซนะครับ ก็ดูผ่านไปนะครับเดี๋ยวก็ต่อไปจะดูของเพื่อนคนอื่นอีกนะครับ